สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะพบกับคุณครูมะปรางอยู่แล้วนะคะ วันนี้คุณครูมะปรางนะคะจะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หน่วยที่ 1 เรื่องการนับช่วงเวลาตามปฏิทินนะคะ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เรามาดูกันเลยว่า ในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละกิจกรรมในแต่ละช่วงนั้น เราทำอะไรกันบ้างจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ในช่วงสถานการณ์โควิด หรือการไปโรงเรียนของเรานะคะ แต่ละช่วงเวลานะคะ ที่เราเห็นหลักๆก็จะเป็นตอนกลางวันนะคะ ตอนเช้าหรือจะอีกตอนนึงคือตอนกลางคืนตอนค่ำนะคะ เรามาดูว่าในแต่ละช่วงนั้นเราทำอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับช่วงที่ 1 หรือตอนเช้านะคะ กิจกรรมหลักๆที่เราทำส่วนมากก็จะเป็นการตื่นนอน การทำกิจวัตรประจำวันของเราเช่น การแปรงฟัน การอาบน้ำใช่ไหมคะ พอเราแปรงฟันอาบน้ำเสร็จแล้ว ถ้าเป็นในช่วงสถานการณ์ที่ปกติที่ไม่มี ช่วงไวรัสแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมาเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ เพื่อจะขึ้นชั้นเรียนในตอนช่วงเช้านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นช่วงที่ 2 คือช่วงตอนสายนะคะ ตอนสายส่วนมากที่เราขึ้นถ้าเป็นช่วงที่เราช่วงนี้คือช่วงที่มีเชื้อไวรัสใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะทำกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่บ้านอาจจะเป็นกิจกรรม ที่นักเรียนชอบนะคะ อาจจะเป็นการวาดภาพเล่นของเล่นนะคะ หรือเล่นกับเพื่อนนะคะ แต่เพื่อนนั้นก็ต้องอยู่ใน ชายคาบ้านหลังเดียวกันนะคะ เพื่อจะได้ป้องกันตัวเองนะคะ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ปกตินะคะ นักเรียนก็จะทำการเรียนการสอนในช่วงเช้าค่ะ ต่อไปคือช่วงเที่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงสถานการณ์ที่ปกติ หรือจะเป็นช่วงสถานการณ์ไวรัสโคโรนานะคะ นักเรียนก็จะใช้ช่วงนี้ในการรับประทานอาหารเที่ยงนะคะ ต่อไปคือช่วงบ่ายค่ะ ช่วงบ่ายก็จะคล้ายๆกับช่วงที่สายนะคะ คือส่วนมากนักเรียนจะเรียนหนังสือนะคะ ในช่วงตอนบ่ายนะคะ แล้วก็รอเวลาเลิกกลับบ้านนะคะ และอีก กิจกรรมหนึ่งที่นักเรียนทำอาจจะเป็นช่วงกิจกรรมที่นักเรียนอยู่บ้านนะคะ ก็คือเสาร์อาทิตย์หรือช่วงที่มีไวรัสโคโรนานะคะ นักเรียนอาจจะทำกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่กับพ่อแม่อาจจะเป็นกิจกรรมการทำกับข้าว กิจกรรมการทำศิลปะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ จะเป็นกิจกรรมที่เราทำในช่วงบ่ายใช่ไหมคะ นะคะสำหรับกิจกรรมสุดท้ายคือกิจกรรมในช่วงค่ำนะคะ กิจกรรมในช่วงค่ำนะคะ คือกิจกรรมสุดท้ายในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เป็นกิจกรรมคือการนอนพักผ่อนนะคะ การนอนพักผ่อนสำหรับการเตรียมพร้อม ที่เราจะมี พละกำลัง มีสมอง มีสติสำหรับเรียนในวันพรุ่งนี้นะคะ หรือการทำกิจกรรมในวันถัดไปนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องช่วงเวลาและกิจกรรมในแต่ละช่วงเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานมามอบหมายให้นะคะ เป็นใบงานที่เราเรียนเรื่องช่วงเวลาไปนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบมาลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ และเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ